ถ้าคุณต้องการเบิกเงินสดจากธนาคารนะครับ แต่ว่าไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม อยู่ในธนาคารที่คุณมีเงินอยู่ กับมีเงินอยู่ในอีกธนาคารหนึ่งเนี่ย ต่อไปนี้ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ก็สามารถถอนเงินสดที่อยู่ในธนาคารไหนก็ได้นะครับ จะมีธนาคารไหนให้บริการใช้ได้กับตู้ เอ ที เอ็ม แบบไหน และคิดค่าธรรมเนียมอย่างไร ติดตามในประชาชาติ Bite Size กับโอมี่พฤทธินันท์ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ประชาชาติ Bite Size ครับ การถอนเงินสดโดยไม่ใช้บัตรนะครับ หรือว่า Cardless Withdrawal เนี่ย เป็นทางเลือกหลักของผู้ที่ต้องการใช้เงินสดนะครับ ในยุคที่สังคมเนี่ยกำลังจะไร้เงินสดกัน เพราะว่ามีแค่แอป mobile banking นะครับ หรือว่าแอปธนาคารเนี่ย ก็กดเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้นะครับ ไม่ต้องใช้บัตรเดบิตหรือว่าบัตร เอ ที เอ็ม เพื่อกดเงินสดเหมือนในอดีตนะครับ แต่ว่าปัญหาหลักๆเนี่ยคือการถอนเงินสดไม่ใช้บัตรเนี่ยใช้ธนาคารไหนต้องกดที่ตู้ธนาคารนั้นนะครับ ถ้าไม่มีตู้ของธนาคารที่เราใช้งานเนี่ยก็จบข่าวนะครับ ถอนเงินที่ตู้ไม่ได้ ล่าสุดเนี่ยหลายธนาคารเปิดให้ลูกค้านะครับสามารถใช้บริการถอนเงินสดไม่ใช้บัตรที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารอื่นได้แล้วนะครับ จะมีธนาคารไหนที่ใช้ได้และใช้ได้ที่ตู้ธนาคารไหนคิดค่าธรรมเนียมอย่างไร วันนี้เราสรุปให้ฟังครับ เริ่มต้นจากธนาคาร ที เอ็ม บี ธนชาติหรือ ttb นะครับ เปิดให้ลูกค้าเนี่ยถอนเงินไม่ใช้บัตรนะครับผ่านแอป ttb Touch และนำรหัสถอนเงิน สี่ หลักนะครับทำรายการที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์ได้ ซึ่งฟรีค่าธรรมเนียมให้นะครับเดือนละ สอง ครั้ง ครั้งที่ สาม เป็นต้นไปเนี่ยคิดค่าธรรมเนียม สิบ บาทต่อครั้งนะครับถอนเงินได้สูงสุดครั้งละ สองหมื่น บาท และถอนได้ต่อวันเนี่ยสูงสุด สองแสน บาทครับเช่นเดียวกับธกสนะครับทำรายการถอนเงินไม่ใช้บัตรนะครับผ่านแอป บี เอ เอ ซี Mobile และนำรหัสจากแอปนะครับไปถอนเงินได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของไทยพาณิชย์เช่นกัน คิดค่าธรรมเนียม สิบห้า บาทต่อครั้งนะครับถอนได้ครั้งละ สองหมื่น บาท และถอนได้ต่อวันสูงสุด ห้าหมื่น บาทยังมีอีก สอง แบงก์ใหญ่นะครับที่เปิดให้บริการดังกล่าวด้วยเช่นกันนะครับคือธนาคารกรุงเทพและธนาคารกสิกรไทยครับทั้งสองแบงก์นี้เนี่ยเปิดให้กดข้ามแบงก์กันเองนะครับใช้แบงก์กรุงเทพกดที่ตู้กสิกรไทยก็ได้หรือใช้แบงก์กสิกรไทยอยู่ก็มากดที่ตู้แบงก์กรุงเทพก็ได้เช่นกันครับโดยธนาคารกสิกรไทยครับฟรีค่าธรรมเนียมถอนเงินไม่ใช้บัตรนะครับที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงเทพถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับจากนั้นคิดค่าธรรมเนียม สิบ บาทต่อครั้งนะครับถอนได้สูงสุดครั้งละ สามหมื่น บาทถอนได้ต่อวันสูงสุด ห้าแสน บาทขณะที่ธนาคารกรุงเทพนะครับฟรีค่าธรรมเนียมถอนเงินไม่ใช้บัตรนะครับที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกสิกรไทยถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้จากนั้นคิดค่าธรรมเนียม สิบ บาทต่อครั้งเช่นกันครับถอนเงินได้สูงสุดครั้งละ สองหมื่นห้าพัน บาทและถอนได้ต่อวันสูงสุด ห้าหมื่น บาท ยังมีสถาบันการเงินอื่นๆนะครับที่เปิดให้ถอนเงินไม่ใช้บัตรข้ามแบงค์ได้เช่นกันครับคือธนาคาร Land and House นะครับหรือ แอล เอช Bank ธนาคารเกียรตินาคินภัทรและธนาคารไทยเครดิตครับโดยแต่ละธนาคารเนี่ยมีรายละเอียดการใช้บริการและการคิดค่าธรรมเนียมแตกต่างกันครับเริ่มจาก แอล เอช Bank นะครับทำรายการถอนเงินไม่ใช้บัตรข้ามแบงค์ผ่านแอป แอล เอช บี ยู และถอนเงินสดได้นะครับที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของไทยพาณิชย์และธกสครับคิดค่าธรรมเนียมสิบห้าบาทต่อครั้งนะครับถอนได้สูงสุดครั้งละ สองหมื่น บาทและถอนได้ต่อวันสูงสุด ห้าหมื่น บาทขณะที่เกียรตินาคินภัทรนะครับทำรายการผ่านแอป เค เค พี Mobile ครับและถอนเงินสดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของไทยพาณิชย์ธกสและธนาคารออมสินครับโดยฟรีค่าธรรมเนียมให้เดือนละสิบครั้งครั้งที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปเนี่ยคิดครั้งละสิบบาทครับถอนได้สูงสุดครั้งละ สองหมื่น บาทและถอนได้ต่อวันสูงสุด สองแสน บาทส่วนธนาคารไทยเครดิตนะครับทำรายการผ่านแอป Alpha by Thai Credit ครับและถอนเงินสดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของไทยพาณิชย์คิดค่าธรรมเนียมนะครับครั้งละสิบห้าบาทแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยฟรีค่าธรรมเนียมให้เดือนละสี่ครั้งถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้โดยถอนได้สูงสุดครั้งละ สามหมื่น บาทและถอนได้ต่อวันนะครับสูงสุด สองแสน บาทเพียงแค่คุณมีเงินฝากในธนาคารนะครับต่อจากนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องมีบัตร เอ ที เอ็ม คุณก็สามารถถอนเงินออกมาจากธนาคารได้นะครับแต่ความสะดวกสบายนี้ไม่ฟรีนะครับคุณต้องแลกกับการจ่ายค่าธรรมเนียมที่อาจจะไม่ต่างจากการใช้บัตร เอ ที เอ็ม ครับและนี่คือทางเลือกทางการเงินนะครับที่ไม่ว่าคุณจะใช้บัตร เอ ที เอ็ม แบบเดิมหรือจะไร้บัตรแบบใหม่คุณก็ต้องแลกด้วยเงินค่าธรรมเนียมครับและนี่คือประชาชาติ Bite Size ครับเข้าใจง่ายได้ความรู้ทุกสถานการณ์ข่าวครับติดตามเราได้ทุกช่องทางนะครับทั้งทางเว็บไซต์และทางโซเชียลมีเดียกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow กันไว้ด้วยนะครับแล้วเราพบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาเดิม สิบเอ็ดโมงเช้าสวัสดีครับ